สวัสดีจ้า วันนี้ Thaiesan Tangdan พามาทำสีผสมอาหารสกัดจากธรรมชาติ สีสวยๆสดๆไปดูกันเลยจ้า เราต้มดอกอัญชันสักพักให้สีเขาออกมา ก็จะได้ฟ้าครามเนาะฟ้าน้ำเงินเนาะจ้ะฟ้า ฟ้าออกน้ำเงิน บอกไม่ถูกเหมือนกันสีอะไรอะ <laughs> ฟ้าออกน้ำเงินนั่นนะจ๊ะ เราจะทำให้น้ำดอกอัญชันเป็นสีม่วง เราจะบีบน้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวเป็นกรดพอไปโดนกับน้ำดอกอัญชันก็จะกลายเป็นสีม่วง กรดในน้ำมะนาวทำให้เกิดปฏิกิริยาในน้ำดอกอัญชันเป็นสีม่วงนะจ๊ะ จากสีฟ้าน้ำเงินเป็นกลายเป็นสีม่วง สวยเลยจ้ะสีม่วง เห็นไหมตรงนี้จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าน้ำเงินเนาะจ้ะฟ้าน้ำเงิน บอกไม่ถูกเหมือนกันสีอะไร สีฟ้าน้ำเงิน น้ำเงิน ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินบอกไม่ถูก ไอ้ที่ใส่มะนาวก็จะเป็นสีม่วงเนาะจ้ะที่ไม่ใส่ก็จะเป็นสีฟ้าน้ำเงิน ฟ้าครามน้ำเงินเนาะ มาม่วงสวยเลย เราก็เสร็จไปแล้วสองสีจากดอกอัญชันเนาะจ้ะสีฟ้าอมน้ำเงินแล้วก็สีม่วง สีผสมอาหารสกัดจากดอกอัญชัน ง่ายๆก็สวยๆเนาะจ้ะมาสกัดสีส้มจากแครอทกันเนาะจ้ะถ้าใครไม่มีเครื่องแยกกากแยกน้ำก็ใช้เครื่องปั่นธรรมดาได้เนาะจ้ะแต่เราต้องเติมน้ำในเครื่องปั่นเนาะแต่ตรงเครื่อง Thaiesan Tangdan มีแยกกากแยกน้ำเนาะจ้ะก็หั่นให้มันหั่นเพื่อให้เครื่องไม่ทำงานหนักเนาะเราก็จะแยกกากแยกน้ำเอาเป็นสีของแครอทออกมาเนาะจ้ะปริมาณของสีจากแครอทเนาะจ้ะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะทำมากทำน้อยทำมากทำน้อยแค่ไหนในปริมาณที่เราจะสกัดสี เพื่อนๆก็กะเอาดูเอาแล้วกัน แต่นี่ Thaiesan Tangdan ทำแครอท500 กรัมเนาะจ้ะ500 กรัมได้น้ำแค่นี้เนาะเราก็จะแรปไว้เรามาเริ่มสกัดสีแดงจากหัวผักกาดฝรั่งสีแดงเนาะ
Beetroot.
อิตาลีเขาเรียกกัน barbabietola rossa นะจ๊ะบ้านเราก็หัวผักกาดสีแดงเนาะจ๊ะง่ายๆสีนี้ออกมาสวยมาก แดงอมชมพูหรือชมพูออก เวลาเราผสมกับแป้งจะออกสีชมพูสวยเนาะจ๊ะแดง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 อมชมพูสวยดีสวยมากเลยสีเนี้ยเราก็จะแรปไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะทำอย่างอื่นเนาะรอเตรียมทำแป้งเนาะเราปิดแรปไปก่อนเรามาทำสีเขียวสีเขียวนี้จากผักขม Thaiesan จะต้มแล้วจะเอาเนื้อผักขมด้วยนะจ๊ะเอาเนื้อผักขมด้วยจะไม่เอาแค่น้ำเขาเนาะเอาเนื้อเขาด้วยถ้าเพื่อนๆมีใบเตยหรือคะน้าก็สามารถเอาใบเตยคะน้าได้เนาะ Thaiesan ชอบมากสีจากใบเตยแล้วก็กลิ่นจากใบเตยหอมแต่เราไม่มีเนาะแล้วก็ใช้ Spinaci หรือผักโขมอิตาลีเนาะจ๊ะเขียวสวยสดเหมือนกันสวยมากเลย ถ้าใบหม่อนเนาะ ตอนเราคั้นมันจะเป็นสีเขียว แต่เมื่อใบหม่อนโดนความร้อน มันจะกลายสีเป็นสีคล้ำๆ เหมือนใบย่านางอ่ะ มันจะไม่เป็นสีเขียวสด มันจะเป็นเขียวคล้ำๆ ดำๆ ไปเลยจ้ะ แต่ Spinaci หรือผักขมนี้ ถึงจะโดนความร้อนก็ยังเขียวสดอยู่นะจ๊ะ ยังเขียวสดสวย แล้วก็ได้สีเขียวสวยๆ นะ เราก็ได้สีผสมอาหารจากธรรมชาติที่เราทำเองเนาะจ้ะ ก็สวยๆ สดๆ พร้อมที่จะไปทำเมนูที่เราต้องการใส่สีผสมอาหารลงไปเนาะจ้ะ คลิปหน้า Thaiesan Tangdan จะทำเส้นใหญ่ ทำจากสีธรรมชาติที่ Thaiesan ทำวันนี้เนาะจ้ะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า Grazie, thank you.